ปัดเข้าข้างฮายแหวดศรีควงคู่เคลียร์ดราม่าเจอวิลลี่ผีกับกาบไล่ลงเวที กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตสุดๆ จากกรณีที่จอยบียอนและแหวดศรีได้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อแจ้งความตลกชื่อดังในข้อหาหมิ่นประมาท หลังจากที่ถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย พร้อมไล่ทั้งคู่ออกมาจากวันเกิดของกำนันชื่อดัง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งด้านฮายอาภาพรหลังจากที่ได้ทราบเรื่องก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมเปิดเผยว่าตลกชื่อดังคนดังกล่าว ก็คือวิลลี่ผีกับกาบนั่นเอง อีกทั้งฮายยังได้บอกอีกว่าให้อีกฝ่ายปรับปรุงที่นิสัยเมาแล้วกร่าง ล่าสุดทางด้านฮายอาภาพรได้ควงน้องสาวแหวดศรีออกมาเคลียร์ใจ ผ่านรายการดังคุยแซ่บโชว์ถึงประเด็นที่ถูกวิลลี่ผีกับกาบด่าทอและขับไล่ไม่ให้ขึ้นโชว์ในงาน ซึ่งแหวดศรีเผยสภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้น ไม่ได้เครียดเหมือนตอนแรก ซึ่งในตอนแรกเธอบอกว่าเครียดมาก เก็บตัวอยู่บ้านอย่างเดียว เสียใจมาก ไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราแบบนี้ พร้อมเล่าว่าความผูกพันกับวิลลี่ว่าเหมือนเขาเป็นพี่ชายเราคนหนึ่ง มีอะไรคุยกันปรึกษากันตลอด เกือบจะทุกเรื่องที่ปรึกษากัน และงานนี้ก็คุยกันแล้วเข้าใจกันแล้ว ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวออกมาแบบนี้ คุยกันก่อนที่จะมีงาน และทางผู้ใหญ่ก็บอกพี่เขาแล้ว แล้วหนูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะพานักร้องพี่จอยไปงานนี้อยู่แล้ว เพราะไม่ใช่งานหนู พอผู้ใหญ่คุยกันเสร็จ เขาก็เคลียร์บอกว่ามีช่วงหนึ่งที่ให้พี่จอยขึ้นได้ เขาก็ให้ขึ้น แต่ทำไปทำมาก็มาเกิดประเด็น ทางนี้ฮายอาภาพรก็ได้เล่าเสริมว่าเดี๋ยวรวบให้ฟัง จริงๆแหวดกับวิลลี่ที่เขามีปัญหากัน เขาโตมาด้วยกันเลย เวลาเล่นหน้าเวทีเมื่อก่อนเขาก็อยู่วงเรา มันก็ไปของมันเรื่อย แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่เราเดาถูก ด้วยความคิดของเด็กมีอยู่แค่นั้น มันไม่ได้กว้าง มันก็เป็นธรรมดาที่มีใครสักคนขาดสติ การขาดสติมันคือบ้า มันอาจจะหลุด เราไม่รู้หรอกตรงนั้น ถ้ามีสติมันจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น บางทีคิดว่ากูไม่ได้นะ กูต้องอย่างนี้นะ จะทำทุกอย่างที่ต้องการมันไม่ได้ อยากบอกเด็กๆทุกคนหยุดเถอะ อย่าทะเลาะกันดีกว่า วงการนี้มันแคบมาก เดี๋ยวก็ต้องเจอกันในงาน หันหน้าคุยกันเลย ไม่ว่าแหวดจอยหรือว่าไอ้ผี ก็แล้วแต่หันหน้าคุยกัน เรื่องมันจบง่ายๆไม่มีปัญหา ไม่งั้นทางนั้นพูดทีทางนู้นพูดที ทุกคนต้องแก้ตัว ทุกคนไม่อยากผิด ทีนี้ถ้าไม่ผิดเลยก็ไม่มีคนถูก ถ้ามันไม่มีคนถูกเลย มันก็ไม่มีคนผิด เพราะฉะนั้นคนผิดก็ขอโทษ อภัยกันให้จบๆ เด็กๆหยุดกันเถอะ อย่าให้สัมภาษณ์หรือไม่ต้องมาพูดว่าฉันไม่ผิด